สวัสดีค่ะ วันนี้ M D Soft ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ Send Quotation by Email นะคะ หรือว่าเป็นการส่งเอกสารใบเสนอราคาผ่านอีเมลค่ะ โดยเอกสารใบเสนอราคานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ผู้ประกอบการได้ออกให้กับลูกค้านะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าพิจารณาในส่วนของสินค้านะคะ หรือค่าบริการก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขายนั่นเองค่ะ โดยการส่งใบเสนอราคานะคะ ทั้งนี้เราสามารถที่จะส่งใบเสนอราคาได้ทั้งไฟล์ที่เป็น PDF นะคะ แล้วก็ PNG ค่ะ อีกทั้งนะคะ เรายังสามารถที่จะแนบตัวสเปคของสินค้าไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำตัวใบเสนอราคานะคะ แนะนำให้เรามาตรวจสอบสินค้าก่อนนะคะ ว่าในส่วนของตัวสินค้าเราได้มีการแนบตัวสเปคของสินค้าไปแล้วหรือยังนะคะ ทั้งนี้นะคะ เราจะขอยกตัวอย่างสินค้าที่เป็นไมโครโฟน gaming นะคะ ในส่วนของตัวสินค้าค่ะ เรายังสามารถที่จะแนบตัวสเปคของสินค้าเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงแถบเมนู specification นะคะ เราก็สามารถแนบไฟล์ข้อมูลไปได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการส่งตัวใบเสนอราคาไปนะคะ ตัวระบบก็จะทำการดึงตัวไฟล์สเปคในส่วนนี้ส่งไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะสร้างตัวใบเสนอราคาได้เลยนะคะ โดยเราสามารถมาทำได้ที่โมดูลเซลล์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถกำหนดข้อมูลอื่นๆเข้าไปได้เลยนะคะ อย่างเช่น ชื่อของ customer นะคะ หรือเราจะกำหนดตัว payment term เข้าไปก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็สามารถที่จะเพิ่มตัวสินค้าเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะ send by email ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะ send by email นะคะ เราต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะคะว่าลูกค้ารายนี้ค่ะ เราได้มีการผูกตัวอีเมลเข้าไปแล้วนะคะ หรือหากเรายังไม่ได้ผูกหรือว่าเพิ่มตัวอีเมลของลูกค้ารายนี้ค่ะ เดี๋ยวระบบจะทำการแจ้งเตือนให้นะคะ หากเป็นในกรณีที่เรายังไม่ได้ผูกนะคะ หรือว่าเพิ่มตัวอีเมลของลูกค้ารายนี้ค่ะ ระบบก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาให้เราทำการเพิ่มอีเมลนะคะ เราก็สามารถเพิ่มอีเมลเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการเพิ่มอีเมลไปแล้วนะคะ เราก็สามารถกด save ได้เลยนะคะ เมื่อเรากด save ค่ะ ระบบก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่จะส่งไปยังอีเมลของลูกค้ารายนี้ค่ะ ทางนี้เรายังสามารถที่จะเพิ่มเมลที่เกี่ยวข้องเข้าไปได้เลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเพิ่มเมลของฝ่ายบัญชีการเงินนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มอีเมลเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่าระบบจะทำการสร้างตัวใบเสนอราคาขึ้นมาให้ สอง แบบนะคะ ก็คือเป็นแบบที่เป็นไฟล์ PNG กับไฟล์ PDF นะคะ ทั้งนี้ระบบก็ยังมีการดึงในส่วนของตัวสเปคของสินค้าขึ้นมาให้เลยค่ะ ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าชื่อไฟล์จะเป็นชื่อไฟล์เดียวกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะกด send ได้เลย พอเรากด send นะคะ ระบบจะเปลี่ยนสถานะเป็น quotation send นะคะ แล้วก็จะมีการเก็บข้อมูลให้นะคะ และลูกค้าก็จะได้รับอีเมลฉบับนี้นะคะ ในส่วนของอีเมลที่ลูกค้าได้รับนะคะ ก็จะมีไฟล์เอกสารด้วยนะคะ ไฟล์เอกสารก็จะมีทั้งที่เป็นตัว PDF นะคะ แล้วก็ตัว PNG นะคะ อีกทั้งก็ยังมีตัวสเปคของสินค้าด้วยค่ะสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะ ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการนะคะ ในเรื่องของการส่งพวกเอกสารนะคะ โดยเอกสารตัวระบบก็จะทำการดึงข้อมูลไปให้ทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแค่เราทำการ send ตัวอีเมลค่ะ ในส่วนของลูกค้าก็จะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วนเลยค่ะ